อ่าแล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest อีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันเปลี่ยน meta เลยฮะ ก็เป็นทางหน้าของปู่บอมที่เข้ามานะ เราก็จะไปสุ่มกันเลยนะครับสำหรับปู่บอมนะ นี่ฮะ มาแล้วฮะตัวเปลี่ยน meta นะ ก็ไปดูทางในว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะ มีปู่บอมมาโซนิก อะตอมิก ราชาทะเลลึกฮะซูเปอร์ดาร์กชัย ราชาใต้ดิน วัคซีนแมน อาชูราคาบุโตะ และจักรพรรดิเด็กนะฮะ แล้วก็เป็นประมาณนี้นะ ก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ใบนะ ซึ่งได้แน่นอนฮะ ต่อไปกันเลยฮะ ครั้งแรกนะ จะได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรือเปล่านะครับ หมาก็จะเป็นตัวอะไร หมาครั้งแรกก็เป็น เอส อาร์ กันก่อนนะ ก็เป็นทางด้านของ Snake ฮะสำหรับตัวนี้นะ เป็น Snake ฮะ จะได้อีกไหมฮะ โอ้โห ได้มานึกว่าเป็น เอส เอส อาร์ ฮะ มาเป็นทางด้านของคอมบุอินฟินิตี้นะสำหรับตัวนี้นะ ก็รอบแรกผ่านไปฮะ รอบที่สอง จะได้อะไรเลยหรือเปล่านะ หมาครับ เป็นตัวอะไรฮะ เป็นตัวอย่างบูไฟนะสำหรับตัวนี้นะ มาเป็นบูไฟฮะ จะได้อีกสักตัวหรือเปล่านะ ก็ไม่ได้ฮะ ไปกันต่อที่รอบต่อไปนะ จะได้เลยหรือเปล่าฮะ ครั้งที่สามสิบ ได้เลยไหมฮะ ยังไม่ได้นะ ก็จะเป็นทางด้านของ อี ไอ อังนะสำหรับตัวนี้เป็นทางด้านของ อี ไอ อังนะ ลูกศิษย์อะตอมิกฮะ จะมาหรือเปล่านะ อะตอมิกผมยังไม่มีนะ ถ้าได้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับ ก็ไปครั้งต่อไปกันเลยฮะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งที่สี่นะสำหรับครั้งนี้นะ อย่ามาเกะกะก็จะเป็นทางด้านของกอริลลาไซบอกนะสำหรับตัวนี้ มาเป็นกอริลลาฮะ ยังไม่มาอีกเลยนะ โอ้โห ปูมาสี่ตัวฮะ โอ้โห เกลือจริงๆฮะ รอบนี้ได้เป็นตัวอะไรนะ ได้เป็นตัวอะไรฮะ อย่างน้อย ฉันก็เป็นฮีโร่คลาสก็เป็นทางด้านของสเน็กนะสำหรับตัวนี้นะ ก็เป็นสเน็กฮะ มาตัวเดียวฮะ โอ้โห ชิกามารุ อะไร ชื่อว่าอะไรอ่ะ ไอ้ตัวนักบวชอะมันมาสี่ตัวเลยนะฮะ ครั้งต่อไปครับ ได้เป็นอะไรฮะ โอ้ก็จะเป็นตัวทางด้านของด็อกเตอร์จีนัทนะคำพูดแบบนี้ฮะ นั่นฮะ ดอรอฮะจีนัทฮะ ครั้งต่อไปกันเลยนะ จะมาเลยหรือเปล่าฮะสำหรับครั้งนี้ มาเป็นตัวอะไรฮะ มาเป็น เอส อาร์ ฮะ เป็นตัวปลาหมึกนะสำหรับตัวนี้ ก็มาแค่ตัวเดียวฮะโอ้โหแต่ตัวนี้มาเยอะมากฮะ เป็นตัว S เป็นตัวระดับ R ที่มาเยอะที่สุดแล้วนะสำหรับตัวนี้นะ ปั้นได้สิบดาวก็คือสิบดาวไปแล้วฮะ ก็เป็นทางด้านของฟูบุกิฮะสำหรับตัวนี้ มาเป็นฟูบุกิแล้วเนี่ยน่าจะดวงดีแล้วนะเพราะว่าฟูบุกิเนี่ยมาทุกคลิปเลยนะ ดวงแบบนี้นี่สุดยอดไปเลยฮะ ครั้งต่อไปจะได้เลยหรือเปล่านะ ผ่านไปทั้งหมดแปดครั้งแล้วฮะครั้งนี้จะได้เลยไหมนะ ไปครับ จะมาเลยหรือเปล่านะ คำพูดนี้ข้าจากลาสิทธิ์กว่าร้อยเพื่อมาที่นี่ฮะ ถ้าไม่ใช่ ซิลเวอร์แฟงก็น่าจะเป็นปู่บอมแล้วนะเพราะว่าซิลเวอร์แฟงไม่มีนะ นี่ฮะปู่บอมมาแล้วนะ ก็ได้ครั้งที่เก้าสิบนะซึ่งผมจะพอเลยนะ เพราะว่าผมเป็นสายฟรีนะครับ สายฟรีก็ต้อง เล่นแบบนี้แหละฮะ เน้นดวงเป็นหลักนะไม่เน้นการันตีนะ แค่นี้ฮะ ก็ก่อนยังไม่ปั้นนะ ก็จะอยู่ที่เจ็ดแสนนะ แล้วก็ประมาณนี้นะคำพูดของปู่บอมไม่มีนะ สงสัยไม่ได้พูดเลยนะ ไม่มีคำพูดออกมา status หลักๆก็จะประมาณนี้นะเลือดอยู่ที่หกแสนเองนะ ก็ไปดูฮะว่าตอนเราปั้นเสร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ฮะไปเลยฮะ
Two thousand years later.
มาครับผมก็กลับมาแล้วนะ อยู่ที่สองล้านนะสองล้านสองแสน สองหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะ ก็ status ต่างๆนี่เป็นยังไงก็เข้าไปดูกันเลยนะว่า status เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะก็ไปดูฮะ พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะ พลังป้องกันอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เลือดอยู่ที่ สองล้านสองแสน สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะ อีกนิดเดียวก็จะถึงสามล้านแล้วนะครับ แล้วก็อัตราคี สิบเปอร์เซ็นต์ นะ damage คีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าฮะ อัตราต้านทานอยู่ที่สามสิบสอง บล็อกอยู่ที่เจ็ดสิบสามนะ ก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะสำหรับเวลนะครับ ผมก็รีแทงท็อปนะ อันนี้ก็ปลดยังไม่ได้ฮะ ยังไม่ขึ้นสี่ดาวนะ ขึ้นสี่ดาวถึงจะปลดได้นะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่รีบฮะ ผมไม่รีบสำหรับปู่บอมนะ ไม่ใช่ตัว damage นะ ก็อัพอยู่ที่หนึ่งดาวนะ กับสามดาวนะ ก็ พลังโจมตีผมไม่ได้เน้นอะไรมากนะ สำหรับปู่บอม เอาไปลงให้กับทัศหรือไม่ก็ตัวอื่นจะดีกว่านะครับ ก็มาดูกันที่ อุปกรณ์นะ อุปกรณ์ก็จะมี ความ เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ สองชิ้นนะ แล้วก็ เอช พี บล็อกหนึ่งชิ้น แล้วก็ เอช พี กับ เอช พี ที่ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ของก็ไม่ค่อยจะมีฮะ ก็มีประมาณนี้ฮะ แล้วก็ไปดูการ์ด buff ฮะ ซึ่งการ์ด buff ก็เป็นตัวที่โหดมากเลยนะ ทำไมทัดผมรีไม่ได้แบบนี้นะ ก็ไปดูการ์ด buff ชิ้นแรกฮะ ชิ้นแรกก็ว่าสุดไปแล้วนะ เอช พี แล้วก็มี เอช พี ขึ้นมาอีกสามชิ้นนะ ชิ้นนี้ก็สุดยอดไปเลยฮะ ต้องอัพอีกนิดเดียวฮะ แต่ของหมดก่อนนะ อัพเยอะมากฮะ แล้วก็ เอช พี สามชิ้นต้านทานแล้วก็ผลแม่นยำนะ โอ้โห ดีจริงฮะ ไม่มีป้องกันแถมถือว่าดีแล้วนะ แล้วก็อันนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ถึงสามชิ้นนะ ลด damage โบนัสสองอันนะ แล้วก็ลดอัตรา damage นะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ไปดูทีมที่เราใช้กันเลยนะครับว่า ทีมที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้นะก็จะมีทางด้านของมูเมนไรเดอร์นะ ทัตสึมากิฮะ แล้วก็ ทางด้านของเกียโรฮะ ที่ใช้เกียโรเพราะว่า วัคซีนมันไม่ค่อยถึกนะ แล้วก็มีปู่บอมเจนอสล่างสอง แล้วก็ซอมบี้แมนนะ ก็เราก็ไปรับทางด้านของ การันตีกันเลยนะ ก็รีบหน่อยฮะ ช่วงนี้ก็รีบๆนะ ไปดูกันที่การันตีฮะ หมา โอ้โห ของถือว่าใช้ได้นะ ได้การ์ดอัพดาวมาด้วยนะ แต่ผมเปิดอยู่ที่เก้าสิบใบเองอะ คือผมมันดวงดีเกินนะครับ ก็ ก็ต้องขอโทษ จี เอ็ม ด้วยนะที่ ผมมันดวงดีนะครับ ก็เก้าสิบใบก็ถือว่าตัวแรกนะ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผม